สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อพิมรัตน์ จิวเลิศเลขาค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ
ค่ะ คุณหมวยตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะ ทำงานที่ไหนคะ
ทำที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
ค่ะ เป็นบริษัทญี่ปุ่น
เป็นบริษัทคนญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ เดินทางมาไกล
ก็ไปกลับก็ถ้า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 มาเร็วช่วงเช้าก็จะไม่ถึงสองชั่วโมงดีอะค่ะ
เอ่อ
แต่ว่าถ้าออกมาช้าหน่อยก็เดินทางแล้วไปกลับก็ไม่ไม่เกินสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอย่างนั้นเดินทางมาไกลแล้วได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วมันคุ้มค่ากันไหมคะ
จริงๆที่ผ่านมาก็เคยเรียนหลายที่อะค่ะ ก็สำหรับตัวเองจะมีปัญหาในเรื่องของการการเรื่องของไวยากรณ์การการฟังพูดอะค่ะแต่ว่าอย่างของอาจารย์เนี่ยเขาเขาจะป้อนเขาเรียกอะไรคะเขาจะให้วิเอ่อให้เนื้อหาแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ละเอียดอะค่ะก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าข้อมูลที่ได้เยอะดีอะค่ะก็น่าจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้แต่ว่าทักษะอื่นๆอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
จริงๆก็อย่างที่บอกอาจารย์เขาก็ดูตั้งใจสอนมากแล้วก็เขาก็มีอะไรเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้เก็บหมายถึงว่าเป็นคนมีอะไรก็ให้ข้อมูลกับลูกศิษย์อะค่ะแล้วก็แบบว่าเอ่อเหมือนกับแบบอืมถ้าไม่เข้าใจถามอ่ะเขาก็จะบอกค่ะแต่อย่างบางทีอาจจะสอนเร็วไปนิดนึงก็อันนี้อาจจะต้องอาจจะด้วยเวลาแล้วก็เนื้อหาที่มันอาจจะจำกัดด้วยเพราะว่าอาจารย์เขาก็ให้เยอะอะค่ะก็เลยอาจจะต้องช่วยตัวเองบ้าง
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณหมวย
บรรยากาศในห้องเรียนเหรอคะก็เป็นกันเองดีค่ะก็ทั้งน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเขาก็ก็ก็เขาเรียกอะไรคะก็ช่วยเหลือกันดีอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมวยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ